ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
เทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการ เทศบาลพบประชาชน พบการบริการด้านต่างๆของเทศบาลเมืองลพบุรี เช่น การตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี ฟรี การอบรมให้ความรู้อาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการ ผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน วงดนตรีเพื่อประชาชน การจับฉลากเครื่องอุปโภคบริโภคราคาถูก การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี โดยจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์สุขภาพสระแก้ว ครั้งที่สาม วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์ราชานุสรณ์ ครั้งที่สี่ วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะ พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับดิฉันณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์จัดการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อรับฟังความคิดเห็น การจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์เป็นเทศบาลตำบลพรหมมาสตร์ชาวบ้านยกมือผ่านการประชาคม ก่อนนำเรื่องเข้าสภา องค์การบริหารส่วนตำบล และเสนอนายอำเภอ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีตามลำดับ ก่อนส่งเรื่องถึงมหาดไทยพิจารณาต่อไปค่ะ เมื่อเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ศาลาเฉลิมพระเกียรติ องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ พร้อมด้วยนายอรุณเทพถมยา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ นางสาวอรุณีมลิทอง ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ในตำบลพรหมมาสตร์ และประชาชนทั้ง แปด หมู่บ้าน จำนวนกว่า เก้าร้อย คน ร่วมรับฟังประชาคมหมู่บ้าน เพื่อรับฟังความคิดเห็น การจัดตั้งและเปลี่ยนแปลงฐานะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ เป็นเทศบาลตำบลพรหมมาสตร์ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์กล่าวว่า องค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์ได้พิจารณาเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาองค์กรเพื่อให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงและสามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นเสนอแนะในการจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์เป็นเทศบาลตำบลพรหมมาสตร์ทั้งนี้ด้วยตระหนักดีว่าไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์หรือเทศบาลตำบลพรหมมาสตร์ก็เป็นองค์กรที่จัดตั้งเพื่อประโยชน์ของประชาชนทุกคนและประชาชนเป็นเจ้าของตำบลที่แท้จริงการเปลี่ยนแปลงฐานะขององค์การบริหารส่วนตำบลจึงควรให้ประชาชนเข้ามามีส่วนแสดงความคิดเห็นเจตนารมณ์ ด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์มีนโยบายที่จะจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์เป็นเทศบาลตำบลพรหมมาสตร์ทั้งนี้เนื่องจากในปัจจุบันตำบลพรหมมาสตร์มีสภาพทางเศรษฐกิจและสังคมเจริญก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมมากจึงจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนฐานะขององค์กรให้สอดคล้องกับความเจริญเติบโตของตำบลที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้สามารถสนองความต้องการและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างครอบคลุม และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์มีพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่งจุดหกห้า ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย แปด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน เฉลี่ยความหนาแน่น เก้าร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งหก คน ต่อตารางกิโลเมตร มีจำนวนครอบครัวทั้งสิ้น สองพันสามร้อยแปด ครอบครัว นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ในฐานะที่ปรึกษาองค์การบริหารส่วนตำบลพรหมมาสตร์กล่าวต่อว่า ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเมื่อเป็นเทศบาลตำบล หนึ่ง องค์กรมีขนาดใหญ่ขึ้น ส่งผลให้ประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนโดยรวมเพิ่มมากขึ้น สอง จำนวนบุคลากรหรือเจ้าหน้าที่มากขึ้น สามารถรองรับภารกิจการให้บริการประชาชนได้ดีขึ้นและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สาม มีงบประมาณเพิ่มมากขึ้นจากการได้รับการจัดสรรเงินอุดหนุนของรัฐบาลจะสามารถนำไปพัฒนาตำบลได้อย่างครอบคลุมทั่วถึงมากกว่าเดิม ทั้งนี้กระบวนการจัดตั้งเป็นเทศบาลตำบล หนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลต้องจัดทำเวทีประชาพิจารณ์ให้ข้อมูล ข้อเท็จจริง และรับฟังความคิดเห็นของประชาชน เพื่อขอความเห็นชอบของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งต้องเป็นไปตามความต้องการ แสดงเจตนารมณ์ของประชาชนอย่างแท้จริง สอง หากประชาชนส่วนใหญ่เห็นชอบ นำเรื่องเข้าประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อให้สภาองค์การบริหารส่วนตำบลผ่านความเห็นชอบในการจัดตั้ง สาม หากสภาองค์การบริหารส่วนตำบลส่วนใหญ่เห็นชอบ จะรวบรวม จะรวบรวมเรื่องนำส่งให้นายอำเภอพิจารณาให้ความเห็นชอบในฐานะผู้กำกับดูแลองค์การบริหารส่วนตำบล สี่ องค์การบริหารส่วนตำบลต้องจัดทำแผนที่แนวเขตตำบลให้ชัดเจน ห้า เมื่อนายอำเภอพิจารณาเห็นชอบด้วยจะรวบรวมเรื่องพร้อมกับแนวเขตพื้นที่นำเสนอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาให้ความเห็นชอบ หก เมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาเห็นชอบด้วย จังหวัดจะรวบรวมเรื่องทั้งหมดนำเสนอให้ทางกระทรวงมหาดไทยพิจารณาตามระเบียบภายใน เก้าสิบ วัน นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งคุมเข้ม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี และโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งจุดคัดกรองโควิด กำหนดจุดรับส่งคัดกรอง ห้ามคนนอกเข้าพื้นที่ สงสัยป่วยให้แยกทันทีค่ะ หลังจากที่สบค หรือศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้แถลงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ครั้งใหม่ในพื้นที่หลายจังหวัดซึ่งได้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มากกว่า แปดร้อย คนแล้วนั้น นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ยกระดับมาตรการคุมเข้ม เพื่อป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยได้สั่งการด่วน ให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี และหนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก คุมเข้มมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี และโรงเรียนเทศบาลห้าระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นางสาวสุกัญญาวงศ์ประภา รักษาราชการหัวหน้าศูนย์ผู้ดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี และรักษาราชการผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลห้าระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมกับคณะครู และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ดำเนินการตั้งจุดคัดกรองบริเวณด้านหน้าโรงเรียนอย่างเข้มงวด มีการวัดไข้ ล้างมือ โดยกำหนดให้ผู้ปกครองส่งนักเรียนเฉพาะจุดรับเข้าเท่านั้น เพราะจะต้องเตรียมการคัดกรองเด็กต่อไป และไม่อนุญาตให้เข้ามาพื้นที่ภายในของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองลพบุรี เนื่องจากจะให้เป็นพื้นที่สะอาด มีเฉพาะเด็ก ครูพี่เลี้ยง และผู้ที่เกี่ยวข้องเท่านั้น เช่นเดียวกับขากลับ ก็ต้องรอในจุดที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียนเทศบาล ห้า ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีการกำหนดแผนการทำความสะอาดสถานที่ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมในแต่ละวัน ทั้งอุปกรณ์ทานอาหาร อุปกรณ์เครื่องนอน เครื่องเล่นสนาม รวมทั้งอุปกรณ์การเรียนการสอนต่างๆ อยู่เป็นประจำ ซึ่งในช่วงนี้ก็ได้เพิ่มความถี่ในการล้างทำความสะอาดให้มากกว่าเดิม และมาตรการการเว้นระยะห่าง ระหว่างกลุ่มเด็กต้องมีระยะห่าง เช่นการจัดพื้นที่นอน การรับประทานอาหาร ในช่วงนี้งดการจัดกิจกรรมหน้าเสาธง รวมทั้งมาตรการสวมหน้ากากอนามัยทุกคน ซึ่งนักเรียน ครูพี่เลี้ยง ต้องสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่อยู่ในโรงเรียน สำหรับจังหวัดลพบุรียังไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยนายนิวัฒน์รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ส่งหนังสือสั่งนายอำเภอทุกอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ โดยระบุว่า หนึ่ง ให้หน่วยงานสาธารณสุขและอำเภอ ตรวจสอบบุคคลที่มาจากจังหวัดสมุทรสาคร ราชบุรี นครปฐม สุพรรณบุรี สมุทรปราการ และจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อโควิด โดยให้มีการคุมไว้สังเกตการณ์ในพื้นที่ สอง กรณีมีบุคคลเดินทางมาจากพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อโควิด เช่นตลาดกุ้ง หอพัก บริเวณตลาดกุ้ง ตลาดทะเลไทย หากพบ ให้ใช้โฮมควอรันทีน และให้ตรวจหาเชื้อโดยสโคปทุกราย สาม ให้อำเภอเข้มงวดตรวจสอบบุคคล ต่างด้าว หลบหนีเข้าเมือง ตรวจสอบสถานบริการ และคล้ายสถานบริการ ดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มข้น สี่ ตรวจสอบตลาด ซึ่งมีร้านค้า ซึ่งรับอาหารทะเลจากสมุทรสาคร มาจำหน่ายเพื่อดำเนินมาตรการตรวจสอบกลุ่มเสี่ยง ห้า ประชาสัมพันธ์การใช้หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกพื้นที่ รวมทั้งรณรงค์มาตรการป้องกัน ล้างมือ เว้นระยะห่าง เป็นต้น หก ขอความร่วมมือภาครัฐ ภาคเอกชน งดจัดกิจกรรมงานรื่นเริง ช่วงเทศกาลปีใหม่ หากมีที่ใดจัดให้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปให้คำแนะนำและตรวจสอบอย่างเข้มงวด เจ็ด ให้คณะกรรมการทั้งเจ็ดคณะ ซึ่งจังหวัดแต่งตั้งควบคุม กำกับดูแล และให้มีการปฏิบัติมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มข้น โดยสุ่มออกตรวจสถานที่ หรือกิจกรรมที่อยู่ในการรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง แปด เพิ่มความเข้มในการคัดกรอง ค้นหาเชิงรุกในทุกหมู่บ้าน ชุมชน และสถานที่เสี่ยง เก้า ให้สถานประกอบการทุกแห่งเข้มงวดตามมาตรการควบคุมโรคและจัดให้ตรวจวัดไข้บุคลากรทุกคนเป็นประจำ สิบ ให้สถานศึกษาทุกแห่งจัดให้มีมาตรการควบคุมป้องกันโรคตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุขอย่างเข้มงวด สิบเอ็ด กำชับทุกส่วนราชการทุกหน่วยงานดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคและเข้มงวดในการให้บุคลากรทุกคนใช้หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และให้งดเว้นเลื่อนการจัดสัมมนาประชุมออกไปตามความเหมาะสมหากจำเป็นต้องจัดให้เข้มงวดดำเนินการตามมาตรการ ไม่ประมาทกาดอย่าตกสวมใส่หน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะแล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ